สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันหยุดค่ะวันเสาร์นะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนเลยค่ะ มามีก็มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะทั้งข้าวนาปีและนาปรังค่ะนะที่เห็นคือข้าวเปลือกเจ้านะมีการปรับขึ้นอีกแล้วนะคะ เมื่อวานก็ปรับขึ้นวันนี้ก็ปรับขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละรายการแต่ละจังหวัดนะอยู่ที่เท่าไหร่กันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆช่องนี้นะจะได้พัฒนาต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่น สามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาท ถึง เก้าพัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองคาย เก้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และจังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ทุกคนค่ะ มามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย